สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ขอเล่าเรื่องของลันตานิดนึงนะคะ คลิปนี้เนี่ยทำไว้ตอนที่ลันตา2ขวบ2เดือนค่ะก็พาเขามางานแถวแถวบ้านเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเขาไม่เคยมานะคะครั้งนี้เนี่ยเรียกง่ายว่าวันนี้เป็นวันแรกเลยที่พาเขามาแล้วก็เขาก็พอแม่เขาปล่อยเขา ลงพื้นเนาะ เขาเดินริ้วเลยค่ะ <laughs> เดินริ้วเลย เดินแบบว่าแบบเดินนำหน้าแบบนี้ค่ะคือไม่มีใครพาเข้ามาก่อนนะคะ ดูนะคะเขาไปที่ไหน <laughs> มาที่นี่ค่ะ <laughs> มาที่นี่เลย ลันตาเจอแล้ว <laughs> อันนี้เป็นสิ่งที่เขาเดินริ้วมาเลยไม่ทราบเหมือนกันว่าเขารู้ได้ยังไงเนาะว่าตรงจุดนี้เนี่ยมีกระต่ายอยู่ คือเขาสนใจกระต่ายมากเลยเขาเดินมาที่นี่ค่ะที่กรงกระต่ายเขาตรงจุดนี้เนี่ยเป็นที่ที่เขานำกระต่ายมาแล้วก็เรียกง่ายว่าก็คือขายหญ้าเนาะขายหญ้าให้กระต่ายกินอะไรอย่างเงี้ยแก้วหนึ่งก็10 บาท20 บาทประมาณนั้น แต่ตอนนี้ถ้าสังเกตหน้าลันตาเนี่ยหันไปทางอื่นนะคะ <laughs> เพราะว่าใกล้ๆกันเนี่ยมีรถไฟค่ะรถไฟเล็กๆอะค่ะ เปลี่ยนความตั้งใจแล้วลันตา <laughs> ชี้ไปที่รถไฟ <laughs> ก็เลยจัดให้เขาค่ะ จัดให้เขาไป1รอบ <laughs> งานวันนี้เนี่ยเรียกง่ายๆว่าทำให้ลันตาตื่นเต้นมาก <laughs> ดูแล้วเขามีความสุขอ่ะเขาชอบ <laughs> ได้มีโอกาสนั่งรถไฟเป็นครั้งแรกในชีวิต <laughs> เอ็นดู แต่ว่าก็ต้องให้เขานั่งกับแม่เขาอะค่ะเพราะว่าเขายังเด็กเกินไปอะเนาะ <laughs>
สนุกเปล่าสนุกเปล่าเร็วสนุกใครไป
เรียกง่ายๆว่าลงมานี่คือแบบ ยังติดใจอยู่เนาะ <laughs> เนาะเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆของเด็กน้อย <laughs> เดินมานี่สายตายังไปอยู่ที่รถไฟค่ะ <laughs> ในที่สุดก็กลับมาที่กระต่าย <laughs> กลับมาที่กระต่ายลันตาเขาชอบ เรียกง่ายว่าชอบดูสัตว์ชอบให้อาหารสัตว์อะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าพ่อแม่เขาพาไปบ่อย ชอบเอาหญ้าให้กระต่าย การที่พาเด็กๆไปให้อาหารสัตว์บางครั้งเราก็ต้องดูเนาะว่าสัตว์ชนิดไหนที่ เราต้องดูแลใกล้ชิดอะค่ะเพราะว่าบางอย่างสัตว์บางชนิดอะค่ะเด็กๆเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างอันตรายหรืออะไรเงี้ยค่ะผู้ปกครองเนาะพ่อแม่ก็ต้องคอยดูอะค่ะ <laughs> บายบายรถไฟ <laughs> บายบายรถไฟ <laughs> ยังติดใจค่ะยังติดใจอยู่ คิดว่าวันนี้ลันตาก็คงมีความสุขอะค่ะ <chuckles> เขาได้ทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำเนาะ <chuckles> ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ เขาให้อาหารกระต่ายหมดแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ยอมกลับ <chuckles> ยังติดพันอยู่ค่ะ มองกระต่ายบ้าง มองรถไฟบ้างอะไรประมาณนั้น <chuckles> ไปไหนกับลันตาต้องระวังแบบสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาวิ่งเร็วมาก ฉะนั้นเวลาที่ไปกับเขาเนี่ย คือเรียกง่ายว่าพลาดสายตาไม่ได้เลยอะ แป๊บเดียวเนี่ย โอ้โห ไปจุดๆๆๆแล้วอะ คือไวเนาะ เด็กๆเขาไปไว <chuckles> ฉะนั้นเนาะ เราต้องระมัดระวังอย่างเต็มที่อะค่ะ เนี่ยเขาเดินเขาก็เนาะ เขาได้เห็นนู่นเห็นนี่อะค่ะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้แบบเรียกร้องอยากได้อะไรเนาะ คือแค่มาวันนี้เนี่ยเขาก็มีความสุขแล้วคิดว่า <chuckles> เนาะ เด็กๆเขาต้องการการเรียนรู้เนาะ ถ้าว่าไปแล้วเนี่ย คือเป็นช่วงวัยของเขาด้วยค่ะ ที่เขาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดอะค่ะ เป็นการพัฒนาสมองเขาด้วยเนาะ ฉะนั้นน่ะมันก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถทำได้ในช่วงนี้อะ แต่ถ้าว่าถ้าเป็นช่วงเวลาปกติ เขาคงมีโอกาสมากกว่านี้ เด็กๆหลายๆคนก็คงขาดโอกาสเหมือนกันนะคะในช่วงแบบนี้ค่ะ ถือว่าวันนี้ลันตาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเยอะเลยนะคะ ก็ต้องพาเขากลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าคนเริ่มทยอยมากันเยอะแล้วค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ